เปิดเบิ่ง เปิดเบิ่ง อู้หูย สดๆ เลย โอ้โหย ใส แจ๋ว จวด ตำบักหุ่ง บาดนี้กับกุ้งเต้นสดๆ โอ้ย <laughs> จวด เบิ่งบาดพี่น้อง หลากหลายครับ กุ้งเต้น ก้อยกุ้ง ตำบักหุ่ง ทอดปลา กุ้งเต้นสดๆ อื้อหือ โอ้โหย ก้อย มาพี่น้องมา สิว่าบ่บอก สิว่าบ่เตือน โอ้ย สดเต้นดุดๆๆๆๆ เลยเด้อ ดุดๆๆๆๆ เต้นดุดๆๆๆ โอ้โหย แล้วมันจะไม่อ้วนได้ยังไงครับพี่น้อง มาครับ จวด ใสเป็นใส เนียบเป็นเนียบเลย แจ๋วพี่น้อง